สบู่วาริน สวยหน้าใสเป็นธรรมชาติ
และตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านมิตรภาพไทยเวียดนามนั่นเองครับ
ที่หลาย ๆ คนเนี่ยรู้จักว่าบ้านลุงโพ
วันนี้เราแต่งตัวเข้ากับธีมสุด
ใช่ อยากจะบอกว่าเตยกับเพิร์ลนี่
เป็นไงคะ
แดบมากเลย
แดบแปลว่าอะไรอ่ะ
สวย
อ๋อ
ภาษาเวียดนาม
อ๋อไม่ใช่แบบแดบอ๋อนึกว่าแบบเนื้อแดดเดียวตอนนี้หนูเริ่มมา
มีอะไรไหมนอกจากสวย
สิ่ง
ที่แปลว่ายังไม่มีแฟนอ่ะนะ
น่ารัก
ชื่นชมบรรยากาศความสวยงามสไตล์ไทยเวียดนามกันแล้ว ก็ไปทำความรู้จักกับวัตถุดิบ และอาหารในท้องถิ่นกันต่อเลยค่ะ
และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับแม่แต๋วแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้แม่แต๋วจะมาโชว์เมนูท้องถิ่น
ใช่แล้ว
เป็นเมนูอะไรคะ
ชื่อเมนูอะไรคะ
ปลาโจกต้มเค็ม
พี่ได้ปลาโจกมาแล้ว แต่นี่ไม่ใช่ปลาโจกธรรมดานะ
ครับ
ปลาโจก ใหญ่มาก
มากอ่ะ
ใช่
ใหญ่มากจริง
ให้ไปหามา
อันนี้ปลาโจกแล้วค่ะแม่
อันนี้มันใกล้เคียงปลาโจกแต่มันเป็นปลายี่สกเทศ
อ้าว
ยี่สกเทศ
มันไม่เหมือนกับปลาโจกไงครับ
ตัวมันจะสวยกว่าปลาโจกตัวบางกว่านี้
สีอ่อนกว่าแม่นี่คือปลาโจกใช่ไหมครับ
เอาแล้วผมอุตส่าห์ถอดเกล็ดมาแล้วอ่ะ
สั่งอะไรไปไม่เคยได้เรื่องเลย
งั้นเราเริ่มทำเลยดีกว่าเดี๋ยวพี่เอานี้ไปเก็บ
เอาไปปล่อยลงแม่น้ำโขง
มันตายแล้ว
เนื้อเขาต่างกันไหมคะรสชาติเนื้อแม่
ไม่ต่างกันค่ะ เอกลักษณ์ของการต้มเค็มปลาโจกสูตรของคนเวียดนามจะเน้นขิงแล้วก็
เพื่อดับคาว
อั
อันนี้เป็นอะไรคะแม่
อันนี้เป็นน้ำซุปค่ะ
ซุปเปอร์แมนเหรอคะแม่
น้ำซุปเปล่า
อ๋อน้ำซุป
ขิงลงไปก่อนเนาะ
เอาขิงลงมาก่อนเลยค่ะ
ก่อนเลย
ตามด้วย
หอมแดง
หอมแดง
เอาสองอย่างนี้ลงไปก่อนนะคะ แล้วก็เอาปลาลง
นี่คือตัวเล็กหรือตัวใหญ่ครับ
อันนี้ถือว่าเล็กแล้วค่ะ
นี่ถือว่าเล็กแล้วเหรอฮะ แล้วถ้าตัวใหญ่สุดเท่าไหร่นะครับ
พี่ต้องมาช่วยหนูเลยเหรอคะเพราะว่าพี่ปาไม่ช่วยหนูเลยใช่ไหมคะ
วางมา
ลงไปเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ร้อนแล้วอย่างเงี้ย
ใช้เกลือนะคะ
อ๋อไม่มีน้ำปลาเลยในนี้ แต่เป็นน้ำตาลทรายแดงแทน
ทรายแดงนะคะ
มันก็จะหอมคนละแบบ
แล้วช่วยสีด้วยใช่ไหม
นี่พอเอาน้ำร้อนราดตรงหนังปลาเนี่ย เนื้อปลาฟูหนังปลาฟูขึ้นมาเลยอ่ะ
ทำไมเขาดูตกใจกันจังคะ
พริกไทยนะคะเน้นพริกไทยหน่อยค่ะ
เป็นพริกไทยหน่อยอันนี้เขาคือห้ามคนห้ามอะไรไหมคะแม่
ไม่
โอ้โหหยุดคนเลยอ่ะหยุดกำลังคนอยู่หยุดคนเลยอ่ะ
ซีอิ๊วขาวนะคะ
ซีอิ๊วขาวอ๋อใช้เป็นซีอิ๊วขาวแทน อันนี้เป็นแบบว่า
ตัวนี้น้ำมันหอย
แม่ใส่ประมาณนี้อยู่แล้วทุกครั้ง
ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันนิดนึง
อันนี้เป็นซีอิ๊วหวานหรือซีอิ๊วดำแบบดำเค็มอ๋อ
นอกจากเมนูนี้ค่ะแม่
คนแบบว่าท้องถิ่นที่นี่ยังทานอะไรกันอีกไหมคะ
เหมือนกับว่าเอาผักบุ้งมาต้มน้ำใสๆธรรมดา แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไป เพื่อจะเอาผักบุ้งมากินกับต้มเค็ม
อ๋อ คือที่จริงๆอ่ะมันต้องมีความเค็มเพราะว่ามันจะได้เก็บไว้กินได้หลาย ๆ วันโอ้ใส่พริก
โอ้ยใส่พริกเยอะไหมแม่
อันนี้เผ็ดไหมแม่
เผ็ดนิดนึง
พริกไม่ต้องตำเลยเหรอครับแม่ใส่เป็นเม็ดอย่างนี้เลย
อันนี้ไว้ใส่ทีหลัง
ใบสะระแหน่ของเพื่อนผมครับ
สาระแหน่
ใบ
อันนี้คือจบแล้วค่ะทีนี้เราก็
จบแล้ว
ปล่อยให้ต้มอย่างเงี้ย
หมายถึงอนาคตพี่
คืออาหารเวียดนามส่วนมากเนี่ยรสชาติจะเค็มจัดใช่ไหมครับแม่ครับ
ไม่เค็มจัดค่ะ
คือเค็มนำ
เค็มนำ
เพื่ออะไรครับแม่ครับ
เพื่อไม่ให้หวานนำไง
จะได้ให้กินกับผัก
ครับผม
ค่ะ กินผักเยอะๆ แล้วก็กินปลาน้อยๆ จะได้ไม่เปลืองด้วย
อ๋อโอเค
แล้วก็เน้นพวกสมุนไพรใช่ไหม
ค่ะ
ปลาที่นี่มีอะไรที่แบบว่าดัง ๆ บ้างที่แบบมาถึงก็ต้องทานนอกจากปลาโจก
ปลาคังมีปลาหนึ่งที่คนต่างถิ่นจะไม่รู้จักเลยก็คือปลาลิงเขาเรียกปลาลิง เป็นตระกูลของปลาเหมือนปลาบึกเล็กอะค่ะแต่มันจะขึ้นแค่เดือนเดียวช่วงก่อนเข้าพรรษา
เดือนเดียวเลยเหรอฮะ
เดือนเดียวขึ้นแค่เดือนเดียว ตัวจะเป็นเนื้อทองเขาเรียกว่าราชินีแห่งแม่น้ำโขง
เพราะถ้าปลาบึกจะทองแค่เหลือง ใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเป็นปลาลิงจะเหลืองทั้งตัวเลย
ไม่
ถ้าส่วนถ้าเป็นปลาสวาย
เหลืองปลายหางเหลืองปลายหางค่ะ
อ๋อแต่หน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย
หน้าตาเหมือนกันแต่ตัวเล็กสวยแล้วก็อร่อยต้มเค็มแบบนี้ ก่อนจะต้มจะย่างก่อนแล้วค่อยมาต้ม อันนั้นจะอร่อยมาก แล้วไม่มีก้างค่ะปลานั้นจะไม่มีก้างเป็นปลาหนัง
เหรอครับ
เป็นปลาหนัง
หนังแสดงว่าหนังมันก็จะหนึบหนึบ
อร่อยอร่อย
ดูเหมือนว่าบริเวณนี้เนี่ยวัตถุดิบจะเน้นเป็นแบบพวกปลา
พวกปลาแม่น้ำโขงเพราะพวกเราอยู่ในแม่น้ำโขงไงฮะ
แม่น้ำโขง
และเป็นปลาที่ต้องมาหาทานที่นี่ด้วยนะคะ
ใช่เราจะต้องรอเวลาด้วยนะ มาแต่ละเดือนก็จะมีปลาหลากหลาก
แหลก
หลากหลาย
มาแต่ละเดือนก็จะมีปลาหลากหลาย ชนิดให้เราได้ทานกันด้วย
โอเคค่ะ แล้ววันนี้เราก็ขอบคุณแม่แต๋วมากเลยนะคะ ที่มาบอกเคล็ดลับดีๆ แล้วก็ทำเมนูให้เราด้วย
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วิถีชีวิตของคนที่นี่ช่างน่าอิจฉาซะจริงๆเลยนะคะ วิวสวยฉ่ำสุดๆไปเลย ซึ่งวัตถุดิบก็หาได้จากลุ่มแม่น้ำโขงแห่งนี้แหละค่ะ งั้นเราไปตามดูพิธีกรแนะนำเมนูอื่นๆจากชุมชนไทยเวียดนามกันต่อค่ะว่า จะมีเมนูอะไรน่ากินกันบ้าง
คนไทยเขากินอะไรกันละนี่
เอาละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะสำนักงานนครพนมมุกดาหารแล้วก็สกลนครค่ะ หรือว่าพี่ป้อมนั่นเอง
สวัสดีค่ะ
เพื่อนลองอาหารเวียดนามมาปากหม้อยวน
ไส้นี้อร่อยนะ
ครับ
ขอบคุณมากต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าเนื่องจากว่าจังหวัดนครพนมเนี่ยมีทั้ง คนไทยเชื้อสายเวียดนาม คนไทยเชื้อสายจีน แล้วทั้ง 3 ชาติเนี่ยรวมทั้งคนไทยที่อยู่นครพนมเนี่ยอยู่ด้วยกันทั้ง 3 ชนเผ่า 3 ประเทศเนี่ยอยู่ด้วยกันในจังหวัดนครพนม เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่า มีความกลมกลืน
ครับ
จะเห็นได้ว่าตอนเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยนะคะอาหารเช้าของคนนครพนมเนี่ยค่ะปากหม้อ
ก๋วยจับยวน
ก๋วยจับยวน มีขนมปังเวียดนาม เพราะฉะนั้นไข่กระทะอะไรทั้งหลายแหละที่มีอยู่ จึงไม่รู้สึกว่ามันแปลกเลย มันเหมือนกับเป็นวิถีชีวิตของคนที่นี่ เพราะฉะนั้นในเรื่องของอาหารเวียดนามเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าเป็นอาหารเวียดนาม
ครับ
ตอนนี้เป็นอาหารประจำจังหวัดนครพนมไปแล้ว
ผสมผสานกันไปเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องค่ะ
จะทานแล้วนะครับ
แต่ส่วนมากวัตถุดิบหลักของอาหารเวียดนามจะเห็นหมูยอค่อนข้างเยอะมากกับพวกสมุนไพรต่างๆ
ใช่
เพราะอาหารเวียดนามนี่คือจะเน้นผักเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ จะเห็นได้ว่าสุภาพสตรีของเวียดนามเนี่ยรูปร่างจะดีมาก ก็ส่วนหนึ่งก็คือว่าเขาจะเน้นในเรื่องของการทานผัก
โอ้งั้นแสดงว่าพี่ป้อมทานผักบ่อยใช่ไหมนะคะหุ่นถึงดีขนาดนี้
เราเนี่ยอยู่เป็นเนี่ย
น่ารักกันเนาะทำไมน้องๆน่ารักกันขนาดนี้
ถ้ามีงานอะไรเกี่ยวกับนครพนมก็จ้างพวกหนู
ขายของอีกแล้ว
อันนี้หวังผลเลยอ่ะ
เพื่อนเป็นไงปักหม้อยวน
อร่อยมาก
บอกเลยว่าตัวเนื้อแป้งเนี่ยมันนุ่ม แต่เหนียวพอประมาณเคี้ยวนิดนึงก็ละลาย พอละลายเสร็จปุ๊บไส้ข้างในเป็นผักกับหมู แล้วด้วยน้ำซอสมันแทรกซึมเข้าไป ลงตัวกลมกล่อมกลืนคำเดียวอยู่เลย
อยู่ไหน
อยู่ที่นี่ไง
คุณต้องลองซุปวัว
เหรอ
จริงๆกลิ่นแบบหอมมาก
ปลาจกต้มเค็มอร่อยมาก
ปลาโจกเป็นไงเพื่อน
ปลาโจกไม่ได้กินได้กินแต่แง่ขิง
ทำไมอะเพื่อน
นี่ไง
พี่ปาล์มแง่ง
แง่
แง่งขิง ต้องบอกนะคุณผู้ชมว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยก็มีอาหารเวียดนามเยอะเหมือนกันนะ
ถูก
แต่นี่คือแบบถึงถิ่นเลย เพราะว่าคนไทยเชื้อสายเวียดนามหรือคนเวียดนามเนี่ยมาอยู่ที่เมืองไทยก็เยอะเหมือนกันทำให้เนี่ยคืออาหารประจำชาติหรือประจำจังหวัดไปแล้วอย่างที่ป้อมบอก
ใช่ค่ะ
ก็อยากจะให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับเอางี้แล้วกันให้พี่ป้อมฝากทุกคนแล้วกันให้มาเที่ยวจังหวัดนครพนม
ก็อย่างที่บอกนะคะว่าจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยอาหารเวียดนามเนี่ยอาจจะหาทานได้ที่กรุงเทพทานได้ที่ไหนต่อที่ไหน แต่เราสังเกตไหมว่าเอ๊ะแล้วทำไมแบบนี้ไม่เคยเห็น กำลังจะบอกว่ามันมีความเฉพาะ เพราะฉะนั้นต่อให้มีขนาดไหนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะมีได้ทุกอย่างที่กรุงเทพนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าอยากจะทานให้ครบต้องเดินทางมาที่นครพนมค่ะอยากจะให้ทุกท่านนะคะเดินทางมาที่กลุ่มจังหวัดสนุกด้วยซึ่งประกอบไปด้วยสกลนครนครพนมและมุกดาหาร อยากจะบอกว่ามาเที่ยวที่นี่เนี่ยจะสุขที่สุดและก็สนุกด้วยค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่ป้อมมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
หนังท้องตึงแต่หนังตายังไม่หย่อนนะครับส่วนช่วงหน้าเราจะไปทำอะไรต้องติดตามกันนะครับผม
คุณผู้ชมคะช่วงนี้เราจะตามพิธีกรไปทำความรู้จักวัฒนธรรมอาหารท้องถิ่นของชาวชองที่จังหวัดจันทบุรีกันค่ะพร้อมบุกลุยสวนตามหาวัตถุดิบมาทำอาหารพื้นถิ่นจะเป็นเมนูอะไรนั้นช่วงหน้าห้ามพลาดนะคะ